สวัสดีครับผมสมาชิก คืนนี้มาดึกตะกิดนะ มาเล่กูหนึ่งลูตีตะน้ำยี่ในวันที่ร่องกรกฎาคมหกแปด ระว่างไอ้หมูบินกับกูแดงเป็ดน้ำใจกูนี่กาตุบกันมันลาวนะสมาชิก ตุบกันมันแน่ ก็มาเล่ตี ตัวแดงก่อนนะ ตัวแดงนี่กา จนมาเราตรงรามวัวแล้วสมาชิกลาดุดกาจนานครรังมาจนาลันดา เออ กาจึงจุนตัวนี้ ไม่มีอะไรมากสมาชิกตัวนี้กดเหนียว กดเหนียวกดจริงกดจัง เหนียวว่ากาละแม่นางลานเลยตัวนี้กด ถึงเขามัน ก็มันอายบอดี อายกดนั่น ก็โกงลงลางนิดนึง ไกลๆกับไอ้หม้อลำมัน ไอ้หม้อลำกดโก้แต่นี่กดโก้ กดโก้กองโก้ กามีกลมวัว กบเก้าตื้อเก้า ตื้อเก้าวัวรุ่ง ถึงกามีกลมวัวมีกรอบกรอบเก้ากรอบวัวแหวเปื่อนเรือได้ปะเนี่ย ถึงกา หลักๆเลยกะกดกาวกลางกด กดเหนียวนึบถ้าเปื่อนไม่ดินเปื่อนไม่ไม่ต่ำไรเปื่อนอยู่เน่งๆมันก็เน่งอยู่ปะนั้นเลย มันก็ตายเปื่อนปลำบ่เปื่อนปลำมันก็กดกดเข้าไปเลยกดจน จนเปื่อนไม่แรงไงนะมันจิกมันจนเปื่อนกัดใจวิ่ง ตัวเองนี่จะจะจนเป็นปะนั้น แล้วแข็งแรงนะต่อตีเดียวนำนกเลย มันจะต่อจวงแต่ว่าเปื่อนเบาๆเลยมันจะรู้เลย ตัวนี้มันจะก้มวัวเลยพอนวลนวลถึงมันตารู้ว่านวลนะมันต่อเลย ตาตัวนี้เริ่มโตได้แดงว่ามันมันรู้เลยว่ากูจนนวลแล้ว ครับ แต่แต่ว่าก้าวถึง กดต่อเลย แสดงว่ามันกลัวกำลังนะมาจิแสดงว่ามันกลัวกำลัง กลัวกำลังกูต่อสู้ กามาเลยแต่หมูบินนะมาจิกหมูบินกาจนมาแล้วอาวัว แปรไอ้ก้องนั่นดวงว่าหนึ่งวัวแปรกุนตองใช่ปะ กากุนตองตัวเก่ง กุนตองอันกาหนาตั้งตองหนาตัวดีๆมาพี่ กาตื้อว่าหมูบิน ปอบตึกนักตอนนั้นกุนตองมันก็ร่างกายเป็นรู้สึกว่าเป็นจะเป็นปีว่านะจะรุ่งว่า กากวัดกันนาน กวัดกับหมูบินนานวันนั้น นานมาก กาสุดท้ายแล้วก็ รู้กระดูกกุนตองไม่ได้ แต่หมูบินก็รู้ได้ได้ดีนะวันนั้นหมูบินก็เป็นวัวที่ ขึ้นตุบ ขึ้นตุบ ขึ้นตุบต่อ เกว้นโอยบาง กาดโกต่อกลาง กอดโกเหนียวเหนียวแล้วก็ต่อ แรงว่าเลี้ยวมัดกวาดต่อหมูบินจบ จบเลี้ยวมัดกวาดต่อ แล้วก็ เปื่อนกอดก็ไม่กลัวนะหมูบินป่าวัวรุ่ง ถ้าเปื่อนกอดมันจะป่าวัวรุ่งมันจะต่อยต่อยขึ้นไปแต่งตัวเลยหมูบินนี่ อืม ก็ประโยชน์ก็มีมั่งแต่ก็ไม่ได้จัดจาน กากูนี่ น้ำมัน เมื่อเมื่อนะตลาดรุ่นเมื่อเมื่อ เหล็ก เหล็กกลางวันกา หมูบิน อายมือนะ ตอนนี้กาเมื่อเมื่อกาพลิกมาหมูบินความมือแล้วมึงได้ตักเป็ดตักกาว ในตาน้ำก็อยู่ประมาณนั้นเลยนะมาจริงไง ไม่ไม่นี่ไปน่าจะ ตานกันตีตีเป็ดตีกาวเลยไม่รู้กวางไหน คือถ้าว่าอีเล่น อยู่ไอแดงนะอยู่ไอแดงเล่ถ้ามาจิกเล่ว่ามันโกดเหนียวไหมหมูบินมันดินได้ไหม ถ้าหมูหมูบินดินไม่ได้ กดไม่ได้ก็ สมาชิกก็ จำเป็นต้องอยู่แดงนะ แต่ถ้าเกิดหมูบินป่าหัวรุ่งแล้วปิ้งปิ้งอ้วนลบมาต่ออ้วนลบมาปางขึ้นบนได้ กาหมูบินยาวๆนะสมาชิก กาตัวนี้กระดูกปอปอกันนะผมแล้วกระดูกปอปอกันผมแล้วหมูบินกระดูกจะดีว่านะ กล้ามเนื้อได้จะอยู่แข็งแรงว่าผมว่า ความแข็งแรงเป็นลั่งหน้าหมูบินเนี่ย แต่ว่า รูปร่างจนอาจจะเตี้ยเตี้ยตัวแดงตักติด แต่ว่าน้ำหนักหมูบินไม่กล้าหมูบินน้ำหนักดี ครับ ถึงกะเก้า เก้าหมูบินจะกว้างๆจะกว้างๆตรงดีแต่กว้างกว้างมาก ไอ้นู่ เก็บแต่อ้อยมาหน้าปลายอ้อยมาหน้าปลายไว้ไว้กดด้วยจะพอเลย ตัวนู้นตัวแดง กาตัวนี้ผม ผมจอบไปไปต่างหมูบินนะสมาชิกนะ ของกายเป็นอนากินกตม กาผมผมจบหมูบินตัวนี้ แต่ว่าการนั้นแหละอย่างแต่ว่าสมาชิกแดงจะนาได้คือต้องกดให้อยู่ถ้ากดไม่อยู่ก็เด็ดหมูบินแน่ กับผมบอกหมูบินมันตุบนักนัก กาก็ให้สมาชิกจบดีรับจมหัวด้วยความสนุกสนาน จบดีมีตั้งใจนะสมาชิกสวัสดีครับผม